ที่อุบลราชธานีมีชาวบ้านเข้าไปเจอซากหมูคุณผู้ชมครับอยู่ตรงข้างถนนเลย300กว่ากิโลกรัม
อื้อฮือ
มันเกิดคำถามมันจะเกี่ยวข้องกับการกักตุนหมูไหม แล้วพอกักตุนไว้นานเข้านานเข้ามันเน่าแล้วก็เอามาแอบทิ้งและที่สำคัญชาวบ้านเขากลัวครับพี่นิปปอน
ค่ะ
กลัวว่ามันจะมีโรคระบาดหรือเปล่าเนี่ย หรือมันเป็นซากที่ตายจากโรคระบาดเอาตามเรื่องนี้กันนะครับจุดนี้ก็คือริมถนนเลียบแม่น้ำมูลครับที่อำเภอวารินชำราบบ้านหาดสวนสุขชาวบ้านช่างหม้อครับมีอาชีพเผาถ่านเขาบอกว่ามาเจอซากหมูมันกลิ่นเนี่ยโอ้โหเหม็นโชยเน่ารุนแรงหนักมากเลยตั้งใจจะไปเอาถ่านที่มาเผาไว้แต่พอกลิ่นมันเหม็นก็เดินตามกลิ่นมาจนมาเจอถุงดำประมาณสัก10กว่าถุง พอเปิดออกดูซากหมูทั้งนั้นเลยครับส่วนของขาลำตัวซี่โครง อวัยวะของหมูน้ำหนัก300กว่ากิโลกรัม ตีเป็นเงินกว่า 60,000 กว่าบาทอยู่ในสภาพเน่าเหม็นในเบื้องต้นก่อนนะครับเขาเอาชิ้นส่วนดังกล่าวส่งเข้าห้องแลบก่อนเลยไปดูหน่อยสิมันมีโรคระบาดติดอยู่ในเนื้อหมูหรือเปล่า
อืม
นายกเทศมนตรีบอกตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้ครับซากทั้งหมด เอารถไถเนี่ยมาขุดหลุมฝังกลบก่อนเลยแล้วก็ตั้งข้อสังเกตบอกว่ามันอาจจะเป็นเนื้อหมูชำแหละที่หลบหนีการตรวจจับของเจ้าหน้าที่ ถ้าจำกันได้ช่วงหมูแพงก่อนตรุษจีน
ค่ะ
นายกสั่งเลยนะฮะไปตรวจดูหน่อยซิห้องเย็นต่างๆมีใครกักตุนเอาไว้ไหมนี่มันอาจจะเป็นส่วนที่แอบกักตุนเอาไว้แล้วเก็บไม่ดีพอหมูเน่าก็เลยมาโยนทิ้งครับ
ซากหมูที่กำลังตรวจสอบอยู่ว่าจะเป็นซากหมูที่ติดเชื้อหรือเปล่าหรือว่าทางมีใครเอามาทิ้งได้ยินมาว่ามาหลายครั้งแล้วนะครับครั้งนี้ก็เลยแจ้งไปทางปศุสัตว์แล้วฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้มาเร่งมาตรวจสอบตอนนี้เนี่ยผมณัฐพล
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตามกันต่อนะครับว่าผลในห้องแลบหมูติดโรคหรือเปล่า
ค่ะ อา
แล้วใครเป็นเจ้าของหมูจะเกี่ยวข้องกับการกักตุนไหมเพราะถ้ากักตุนก็จะมีความผิด
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ